안녕하세요 สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่วงนี้นะคะอินซีรีส์เกาหลีมากๆ วันนี้เลยอยากจะมาแต่งหน้าสไตล์เกาหลีด้วยแป้ง Nabii Collagen แป้งอัดแข็งผสมรองพื้นตัวนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าเนื้อแป้งเขาเนียนละเอียดติดทนนานมากๆ กันน้ำไม่เป็นคราบควบคุมความมันเนียนตลอดทั้งวันนะคะ ที่สำคัญ SPF สามสิบ PA บวกบวกด้วยค่ะ เนื้อแป้งของเขานะคะ ที่มีรูพรุนพิเศษละเอียดมากช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยหายใจได้อย่างสบายค่ะ เวลาทาเข้าไปเนี่ยนะคะ จะรู้สึกว่าบางเบาราวกับขนนกค่ะ แต่ว่าปกปิดจุดด่างดำได้ดีมากๆนะคะ ทุกคน บอกเลยนะคะว่าแนะนำมากๆเพราะ Nabii แบรนด์นะคะ เป็นเครื่องสำอางคุณภาพในราคาที่เราจับต้องได้ค่ะ สินค้าทุกชิ้นของเขานะคะนำเข้ามาจากเกาหลีค่ะ แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ผลิตโดยโรงงานที่ได้รับรองคุณภาพมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง สองพัน ไอ เอส โอ หนึ่งสี่พันหนึ่ง และ Samsung Things Next เลยนะคะทุกคน นี่คือข้างที่ทาแล้วนะคะ บอกเลยว่าเนียนกริบมากๆค่ะทุกคน อยากหน้าสวยใสสไตล์เกาหลีต้องไม่พลาด Nabii แบรนด์ตัวนี้เลยค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ทางแฟนเพจ Facebook หรือ ไอ จี Nabii Thailand นะคะ